สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ ที่มีกดไลค์กดแชร์ให้นะครับ เมื่อนี้ครับมาเที่ยวม่าน วัดที่พักสงฆ์ วัดมีองค์เดียวนะครับ ในวัด วัดดอนสิมนะครับ ที่มี อันนี้ต้นไม้ต้นหลายๆที่น่าอยู่นะครับ อยู่วัดนี้นะครับ เออนะครับก็มี หลายสิ่งหลายอย่างนะครับ ที่ว่าศาลานี่ก็ผุมันพังแล้วครับศาลานะครับที่นะครับ นี่ศาลานะครับ ที่ว่าผุมันพังนะครับ ตอนนี้ครับก็เฮ็ดสวยงามนะครับ ที่มีเก่านะครับก็บูก็สร้างนะครับ ที่ห่างมันผุมันพังแล้วครับ แต่ว่าวัดวัดนี่จันวัดนี่อยู่แบบโซลาร์เซลล์นะครับแต่กี้เป็นโซลาร์เซลล์แบบบ่มีฟืนบ่มีไฟนะครับ นะครับ เป็นวัดอันเก่าเก่าแก่นะครับ ที่วัดพระสงฆ์นะครับ ที่มีวัดในประเทศไทยนะครับ วัดวัดเก่าแก่นะครับ เป็นวัดพระสงฆ์นะครับสามรูปนะครับ ถ้าผู้ใดบริจาคก็มาบริจาคได้ครับนะครับ ตรงห้องน้ำก็ผุพังนะครับผุพังนะครับที่นะครับตรงตรงศาลานะครับ พังหมดนะครับ ตอนนี้นะครับจะตุก็กรุงศาลานะครับวัดผู้ทอสางนะครับ ที่มี หลายๆนะครับ หลายๆครั้งนะครับที่มา เป็นเป็นตาอยู่นะครับเป็นตาอยู่แบบเงียบๆสำบายนะครับ นะครับเป็นตาอยู่เป็นตาพักนะครับ แต่บ่มีหยังครับแต่ว่า อัน อยู่ บ้านศาลาอยู่วัด ปะ วัดดอนสิม ชาวบ้านวัดดอนสิมนะครับ เป็นวัดดอนสิมเป็นวัดเก่าแก่นะครับที่ มี นะครับมี สาระนะครับ มื้อนี้ก็ มาเที่ยว มาเที่ยวอั่น สำบายนะครับ ที่สำบายที่ มี คุณภาพ สูงนะครับ ก็ หกหกนะครับ วัดนี้นะครับที่ว่า เป็นวัด แถวๆมีคนดูแลนะครับ ผู้ใดที่มาเที่ยววัดนี้ก็มาได้นะครับ อยู่ อยู่ ภูเวียง จังหวัดขอนแก่นนะครับบ้านค้อนะครับบ้านค้อภูเวียงจังหวัดขอนแก่นนะครับ มาอยู่มาเซาได้นะครับ นะครับ ตอนนี้ก็ ยัง ยังบ่มี นะครับ แต่ว่า น้ำไปละพุ่นละ เอาสามมือ มาแน่มามาแน่นะครับสองสามมือนะครับ ติดตามช่อง เปา ตาเลยนะครับ ติดตามผมนะครับที่มี ในการแบบ เพราะๆแบบในการแบบดีๆนะครับที่เป็น ในการ ในการดีๆนะครับ เลยมาพัก นอนพักเศร้าอยู่นี่นะครับ แต่ว่ามีเบาะมีแนวนอนแนวนั่งแนว แนว แนวนอนแนวนั่งนะครับสบายสบายนะครับตอนนี้นะครับ นี่ก็ หาที่หนึ่งเนาะ เอาว่าพร สี่นาที นะครับสี่นาทีนะครับ อ่าตอนนี้ เบิ่งรอบๆวัดนะครับ รอบๆวัด เบิ่งนะครับรอบๆวัดนะครับ <coughs> โอ้ รอบวัด นะครับ โอ้ เป็นวัด ดีขึ้น แต่ละอารมณ์เย็นนะครับที่ผู้ชมเห็นอยู่ขนาดนี้นะครับ ทางนี้ก็ มองกุดให้พระอยู่นะครับ นะครับ เป็นวัด ดั้งเดิมนะครับ ก็บ่มีหยังกะ จบคลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ กดกดไลค์กดแชร์ ติดตาม กดกระดิ่งติดตามผมด้วยครับ สวัสดีครับ